มาครับ แกะล้อ Majorette อีกแล้วนะครับ วันนี้ นี่รหัส โอ้ย BK260525 นะครับ อันนี้ก็เขย่าอยู่ละ มันนิดนึงอ่ะ รถน่าจะยาวอยู่นะ กล่องนี้นะ เรามาดูกัน อ่ะ แกะก่อน ผมยังไม่ได้บีบดูนะ มาลุ้นไปพร้อมกัน อ่ะ มาลุ้นกันครับ ผมรู้สึกว่ารถมันจะยาวๆหน่อย ว่าเป็นรถอะไรนะ โอ้ เป็นรถบรรทุกนะครับ อันนี้ โอ้ รถบรรทุกมาเลยนะครับ ซูซูกินะครับ อันนี้นะ เฮ้ย สวยอยู่ นี้นะครับ นี่ ดูนะครับ เป็นรถอะไรเนี่ย อันเนี้ย ซูซูกิ แครี่นะครับ นี่นะครับ คันนี้เปิดประตูไม่ได้นะครับ แต่ว่าฝาท้ายเนี่ยนะครับ เปิดปิดได้นะครับ เปิดปิดฝาท้ายได้นะครับ คันนี้ถือว่า สวยๆ ใช้ได้เลยนะครับ นี้ล้อนี่แบบ มีสีสันสวยงามนะครับ ล้อนะ รถบรรทุกซูซูกินะครับ นี่อันนี้ใต้ท้องรถนะ ด้านข้าง ด้านหน้า หน้ารถนะ นี่เลยซูซูกินะครับ รถบรรทุก คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ